สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวีดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์และเวียดนามกันครับ หลังจากที่ตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับวอลเลย์บอลหญิงซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด นี้ มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด ห้า ทีมด้วยกันครับ ประกอบไปด้วยไทยที่เป็นแชมป์เก่า เวียดนามเจ้าภาพและเจ้าของเหรียญเงินปี สองพันสิบเก้า อินโดนีเซียเหรียญทองแดงปี สองพันสิบเก้า ฟิลิปปินส์และมาเลเซีย โดยการแข่งขันนั้นจะเป็นแบบพบกันทั้งหมดครับ ส่วนทีมอันดับ หนึ่ง และ สอง จะเข้าไปชิงเหรียญทอง ส่วนอันดับ สาม และ สี่ จะเข้าไปชิงเหรียญทองแดงต่อไปครับ และนี่ก็คือตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ทั้งหมดในรอบแรกนะครับ โดยใน สอง วันแรกทีมชาติไทยก็ยังไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะครับ เริ่มกันที่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม เวียดนามจะเจอกับอินโดนีเซียในนัดแรกเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม มาเลเซียพบกับฟิลิปปินส์เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สิบห้า ครับ ทีมชาติไทยจะพบกับฟิลิปปินส์เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ครับ และอีกคู่หนึ่งในวันเดียวกันก็จะเป็นอินโดนีเซียพบกับมาเลเซียเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ครับ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ เวียดนามจะพบกับมาเลเซียเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ทีมชาติไทยจะพบกับอินโดนีเซีย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ครับ วันที่ สิบเจ็ด ฟิลิปปินส์พบกับอินโดนีเซียเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น เวียดนามจะพบกับทีมชาติไทยเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ครับ และวันที่ สิบแปด นะครับ มาเลเซียจะพบกับทีมชาติไทยเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น และฟิลิปปินส์จะพบกับเวียดนามเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์และเวียดนามกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่กำหนดการแข่งขันได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์กันก่อนเลยนะครับ ความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์คนแรกครับ มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฟิลิปปินส์มีโอกาสที่จะได้เหรียญเพิ่มขึ้น ถ้าเจียและเบามาร่วมทีมชาติด้วย ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ เวียดนามไม่จัดตารางแข่งเองเหรอ ถ้าฉันเป็นเจ้าภาพฉันจะเลือกเจอกับมาเลเซียก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า และความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มาเลเซียอ่อนแอจริงๆเหรอ เราอาจจะพ่ายแพ้มาเลเซียทีมที่อ่อนแอ ที่พวกคุณพูดถึง บอลกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ยังคงหวังว่าเจียจะกลับมาเพื่อทีมชาติ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ไปเลยทีมฟิลิปปินส์ โอกาสมีเสมอที่จะชิงแชมป์ ทำให้ดีที่สุดในทุกๆนัด ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ หากพวกเราสามารถจำกัดข้อผิดพลาดในการเล่นได้ พวกเราก็มีโอกาสชนะเหรียญทองแดงเป็นอย่างน้อย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คุณคิดว่าจ้าจ้าสามารถสร้างสถิติซีเกมได้หรือไม่ อย่างที่เรารู้ๆกันว่าเธอเก่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนในทุกๆด้านของ volleyball ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ขอให้โชคดีทีมฟิลิปปินส์ เมื่อคุณไปที่นั่นในบราซิล หวังว่าเราจะมีโอกาสคว้าเหรียญรางวัลมากขึ้น ดูแลตัวเองเสมอ แค่มีความสุขในเกม ซึ่งทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ ก็ได้บินไปเก็บตัวฝึกซ้อมกันที่บราซิลนะครับ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ อย่างน้อยๆพวกเราก็มีโอกาสในเกมแรกสำหรับการเป็นผู้ชนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ฟิลิปปินส์ควรโฟกัสแมตช์ที่พบกับอินโดนีเซียและเวียดนาม สำหรับมาเลเซียเราอาจจะพักผู้เล่นตัวหลักๆไปได้ ความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์คนต่อมานะครับ เหรียญทองกำลังโบกมืออีกครั้งให้กับทีมชาติไทย ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ในที่สุดก็สามารถดำเนินการแข่งขันต่อไปได้ ขอให้โชคดีทีมฟิลิปปินส์ทำให้ดีที่สุดนะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ฉันจะเชียร์ทีมชายมากกว่าเพราะเรามีหวัง ส่วนทีมหญิงนั้นฉันจะเป็นกำลังใจให้โดยไม่มีความคาดหวังใดๆ และความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มาบอกว่า volleyball หญิงของฟิลิปปินส์ไม่ค่อยมีผู้เล่นที่แข็งแกร่ง และเซตเตอร์ที่ดี การเตรียมความพร้อมยังคงต่างจากทีมชาย รวมถึงผลงานด้วย และก็ได้มีคนมาตอบกลับว่า พวกเขากำลังบินไปบราซิลเพื่อเตรียมการ ขอให้สนับสนุนพวกเขาไม่ว่าชนะหรือแพ้ ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่เป็นไร รายชื่อทีมของพวกเราแข็งแกร่งมากในตอนนี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ได้โปรดอย่ามองทีมอื่นว่าพวกเขาอ่อนแอกว่า ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน และความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์คนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า หวังว่าโค้ชจะเน้นใช้งานจ้าจ้าให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะการโจมตีของจ้าจ้านั้นอยู่ในระดับที่ดีมาก มาต่อกันที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันบ้างนะครับ โดยคอมเมนต์แรกมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มีกำหนดการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศแล้วหรือยัง ฉันยังเชื่อมั่นว่าเวียดนามสามารถที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ อีกหนึ่งเดือนสำหรับการเตรียมการสู้ๆเวียดนาม ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า volleyball หญิงของไทยนั้นอยู่ในระดับสูงมาโดยตลอด ถ้าให้พูดว่าทีมไหนมีความหวังมากกว่า ต้องบอกว่าทีมหญิงมีมากกว่าทีมชาย อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ และก็ได้มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า มันคงจะยากเหมือนที่รู้ๆกันว่าทีมไทยนั้นมีผู้เล่นที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศ รวมถึงการฝึกฝนด้วยระบบนานาชาติ จากการเล่นลีกต่างประเทศ ทั้งพิมพิชยา ทัดดาว หัตถยา ชัชชุอร อัจฉราพร พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก แต่ลูกบอลกลมๆมันอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้เสมอ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ตอนนี้เราต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นในตำแหน่งที่ยังขาดอยู่ และความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ นอกจาก สี่ที แล้วบินเทียนก็เก่งนะ และก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า ทีมเวียดนามมีผู้เล่นหลักอยู่สองคนที่จะคอยทำสกอร์ให้กับทีม นับว่าทีมชุดนี้ของเวียดนามก็ถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้ว หรืออาจจะดีกว่าหลายๆครั้งก่อนหน้านี้ด้วย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ขอให้ทันทุยและเพื่อนร่วมทีมของเขาประสบความสำเร็จในการแข่งขัน รักทีมเวียดนาม ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ฉันคาดหวังมากที่สุดในซีเกมฤดูกาลนี้ เพราะเรามีรายชื่อนักกีฬาที่สมบูรณ์แบบและยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นถัดมาครับ ถึงจะมีความยากลำบาก แต่ความหวังความมุ่งมั่นที่จะคว้าเหรียญทองยังคงแข็งแกร่งเสมอ นั่นคือสิ่งที่ดีจงสู้ต่อไป ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ มีแต่อัจฉราพรกับชัชชุอรที่อันตราย ส่วนคนที่เหลือปกติเหมือนเวียดนาม ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ มาบอกว่า ทีมเวียดนามชุดนี้มีเกมรับที่ดี และเกมรุกด้วย น่าตื่นเต้นที่ได้เห็นเวียดนามสู้กับทีมที่แข็งแกร่งในซีเกมครั้งนี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ อาจจะถึงเวลาเปลี่ยนเหรียญสีเงินเป็นสีทองได้แล้วในครั้งนี้ จะอย่างไรก็แล้วแต่ฉันมีความหวังมากกว่าครั้งก่อนๆ และความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า การรวมทีมการคัดเลือกนักกีฬาของเวียดนามนั้นค่อนข้างลำบากหน่อย เพราะไม่ใช่ว่าเราไม่มีนักกีฬาที่ดี แต่เป็นเพราะผู้เล่นแต่ละคนในแต่ละสโมสรนั้นมีระบบสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันออกไป จึงทำให้การรวมทีมของเวียดนามนั้นไม่ลื่นไหลเหมือนกับไทย และนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆ volleyball ชาวฟิลิปปินส์และเวียดนามนะครับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ หลังจากที่ได้เห็นตารางการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงซีเกมในครั้งนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ